Welcome back Auto Nexa วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถที่หลายคนในไทยกำลังจับตามองอยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือ Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า รุ่นปรับโฉมที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง การเดินทางต่างจังหวัดและไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่มากขึ้นกว่าเดิมแบบชัดเจนมากๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถครอสโอเวอร์ที่ขับดี ประหยัดดูทันสมัยและราคาจับต้องได้ HR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดคันหนึ่งในตลาดตอนนี้ สำหรับดีไซน์ภายนอกของ HR-V สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกว่า Honda เน้นความสปอร์ตทันสมัยมากกว่าเดิม ไฟหน้าใหม่แบบ แอล อี ดี พร้อมเส้น Daytime Running Light ที่ดูเฉียบขึ้นกระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิม เส้นสายตัวรถดูชัดขึ้นมีมิติที่แข็งแรงทำให้รู้สึกว่ารถดูใหญ่และมั่นคงขึ้น แม้จะเป็นรถไซส์คอมแพคแต่บุคลิกโดยรวมให้ความรู้สึกแพงกว่าเดิมพอสมควร โดยเฉพาะรุ่นล้อ สิบแปด นิ้วใหม่ที่ช่วยให้รถยืนพื้นได้สปอร์ตขึ้นอย่างชัดเจน เข้าสู่ห้องโดยสาร HR-V สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมการอัปเกรดในหอลายจุดเริ่มจากดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ให้ความรู้สึกพรีเมียมตามแบบ Honda ใช้วัสดุแบบ soft touch มากขึ้นหน้าจอ Infotainment เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay Wireless และ Android Auto Wireless พร้อมลำโพงที่ปรับจูนใหม่ให้เสียงชัดคมขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับหลังได้ดีขึ้น โดยเฉพาะการเดินทางไกลที่รู้สึกสบายกว่าเดิม จุดเด่นที่คนไทยชอบยังคงอยู่ครบเหมือนเดิม เช่นห้องโดยสารกว้างเบาะหลังนั่งสบายและมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่ใช้งานจริงได้ดีมาก มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด คือสมรรถนะของ Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ยังคงใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC บล็อกเดิมที่ปรับการจูนให้ตอบสนองดีขึ้นเล็กน้อย ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าคู่กับเกียร์ ซี วี ที ที่ปรับอัตราทดใหม่ทำให้การเร่งต้นดีขึ้นการออกตัวลื่นไหลกว่าเดิม และเวลาขับในเมืองจะรู้สึกว่ารถดึงต่อเนื่องแบบนุ่มนวล ส่วนความประหยัดน้ำมันในชีวิตจริงยังทำได้ดีมาก อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตร L ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถครอสโอเวอร์ไซส์นี้ สำหรับคนที่ต้องการพลังมากขึ้น Honda ยังมีรุ่น E เอช อี วี หรือ Hybrid ที่ให้แรงบิดดีและขับสนุกกว่าเดิมมาก รุ่นนี้มีกำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แต่แรงบิดจัดกว่าทำให้การเร่งแซงบนถนนใหญ่ทำได้มั่นใจ รุ่นไฮบริดยังให้ความประหยัดสูงสุดเกือบ ยี่สิบห้า กิโลเมตร L และยังเงียบกว่ารุ่นเบนซินธรรมดาชัดเจน โดยเฉพาะเวลาขับช้าๆในเมืองที่เครื่องยนต์ตัดการทำงานและใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลัก ระบบช่วงล่างของ HR-V สองพันยี่สิบห้า ถูกจูนใหม่ให้รู้สึกนุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงเวลาเข้าโค้ง ซึ่งเหมาะมากกับการใช้งานในไทยที่ต้องเจอทั้งถนนดี ถนนไม่ดี และหลุมบ่อในเมืองช่วงล่างซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นทำให้โดยสารสบายกว่าเดิม การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำขึ้นตอบสนองดีเวลาเลี้ยวในซอย หรือจอดรถก็หมุนง่ายไม่หนักจนเกินไป ถือว่าเป็นรถที่ขับง่ายเหมาะกับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัย ฟีเจอร์ความปลอดภัยของ HR-V สองพันยี่สิบห้า ยังคงจัดเต็มด้วย Honda Sensing รุ่นใหม่ที่มีทั้งระบบเตือนการชนพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ซี เอ็ม บี เอส ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เอ ซี ซี ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ เอส ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน อาร์ ดี เอ็ม และระบบไฟสูงอัตโนมัติ รวมถึงกล้องมองรอบคันที่คมชัดขึ้น ช่วยให้การขับขี่ในเมืองไทยปลอดภัยมั่นใจมากขึ้น ฟีเจอร์พวกนี้มีประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องขับรถในกรุงเทพมหานคร ที่การจราจรค่อนข้างแน่นและต้องเบรกบ่อย ทีนี้มาดูเรื่องราคาของ Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า สำหรับประเทศไทยราคาที่คาดการณ์หรืออยู่ในช่วงจำหน่ายจะอยู่ประมาณนี้ รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ เก้าจุดเก้า แสนบาท รุ่นกลางประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านบาท และรุ่นท็อปไฮบริด E เอช อี วี ราคาอาจอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ถึง หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทแล้วแต่ดีลและโปรโมชั่นของโชว์รูมแต่ละพื้นที่ แน่นอนว่าถ้าเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้ สมรรถนะและภาพลักษณ์ของรถราคานี้ถือว่าเหมาะสมและแข่งขันกับคู่แข่งในกลุ่ม บี เอส ยู วี ได้ดีมาก สรุปแล้ว Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่คุ้มค่ามากสำหรับคนไทยที่มองหา crossover ขนาดกำลังดี ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันภายในกว้างฟีเจอร์ปลอดภัยแน่น และดีไซน์สวยทันสมัยรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งคนวัยทำงาน ครอบครัวเล็กและคนที่ต้องการรถหนึ่งคันสำหรับใช้ทั้งในเมืองและออกทริปต่างจังหวัด ถ้าคุณต้องการรถที่ไม่มีเรื่องจุกจิก ค่าดูแลไม่แพง และมีมูลค่าขายต่อดี Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรไปลองขับด้วยตัวเอง ก่อนจบคลิปนี้ถ้าคุณชอบรีวิวสไตล์ Auto Nexa และอยากให้เรานำรถรุ่นอื่นในไทยมาเทียบ หรือรีวิวเชิงลึกเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Nexa เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวใหม่ๆของเราในอนาคตขอบคุณมากที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า